ใน
ไป ไปได้เลย
อัปเดตโทรศัพท์น่าจะได้เอาแล้วเพื่อนไม่มาเหรอ
เอามาเหรอ เดี๋ยวลองชวนก่อน
ไม่เพื่อนเจ๊กอะ ช่วยมาก่อนทักละเออ
มาเล่นด้วยกันสักตาเลย เอ๊ะปิดไมค์เหรอ ใช่ตี้พี่มีแต่ผู้ชายเองเลยปิดไมค์ใช่ไหม
Welcome to PUBG Mobile.
ไม่ต้องพูด
Let's fight together.
โยโย โย
โดดไหนเดียว
ลงไหนลงได้หมดลงได้หมดเลย
ท่าเรือ
ว่า
เมื่อกี้เห็นเอ็งเล่นตี้ใครอ่ะสามคนอ่ะ
I made the top three just now.
ที่น้องผม
เอ้ยตีสาวเปล่า
เปล่าเปล่าที่น้องชายที่น้องชาย ที่น้องสาวไม่มีน้องสาวเล่นกับใครไม่รู้
We will be taking off soon.
ได้ครึ่งหนึ่งเลยอัพกับเน็ตโทรศัพท์มันช้านะ
Be prepared.
ใช่โอ้นานใครไฟยังช้าเลย เมื่อวานพี่จะเล่นกับเองอายุแต่ว่าเองอัพไปแล้วไง
อื ม
เองรับไปแล้วอ่ะพี่ยังไม่ได้อัพ
ไม่ผมปฏิเสธผมปฏิเสธเอง
ถุย
ถ้าลบ ถ้าเราลบโหลดใหม่ทรัพยากรมันจะน้อยกว่าเดิมไม่ใช่ทรัพยากรไอ้ข้อมูลอ่ะมันจะน้อยกว่าเดิมไหม
ใช่มันนิดหน่อยเพราะว่ามันเคลียร์ cache เก่าไง
นี่ผมไม่เคยลบเลยอะตั้งใช้ไปตั้ง20 กิกอะ เฉพาะ PUBG อย่างเดียว21 กิกอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
สวยงามพระรามแปดครับผม
ไอแพดเครื่องนึงไม่ได้โหลดเลยเลย PUBG เกมเดียว20แล้ว ไอ้เหี้ย
<laughs>
ดีเล่นบน iPad ก็ยังเล่นได้นะ
เอ๊ะมันไปไหนวะเนี่ย
Watch out!
มีคนเหรอ
อืม
ขี้เกียจสลับกับโทรศัพท์อ่ะปุ่มมันไอ้นี่วะพอสลับแล้วปุ่มมันอยู่คนละที่กันนะ
อืม
เสียงชัดเจนมากเลยอะ
มี มันมีปืนใหม่
เสียงใคร
เสียงทุกคนอะเสียงในเกมอะ ชัดเจนดิ
ธรรมดา ได้ของมาใหม่แล้วได้ของเล่นมาใหม่แล้วไง
แต่เองอะเป็นคนไม่ชัดเจน
ใช่ อืมอย่าพูดเยี่ยงนะ
เจ๊เห็นปืนใหม่ยังอ่ะ
ไป
Watch out!
ไปลองในสนามซ้อมละ
ไม่เนี่ย
เอ้ยแต่ไอ้กระบอกที่ใช้ไอ้กระสุนเจ็ดน่ะได้เรื่องอยู่นะระยะประชิดเนี่ย
ในดาลิบิกมันมี
เหรอ
มีกีวี
ฟาร์มา
I got
เซตด้วยนะ
ใช่พี่
ปสาม
supplies.
เนี่ยปืนใหม่อยู่ในเนี่ย
Marked an enemy's death crate.
มาดูเอามาได้เลย
แต่มันกวนประสาทมันเอาปืนมาเอาปืนไป drop กับไอ้กระสุนเขียวกระสุนห้า กวนมากเลย
มัน QBZ หรือเปล่า
ไม่ใช่ เมื่อคืนนี้ผมเล่นทั้งคืนเนี่ยมันไป drop อยู่กับกระสุนเขียว
เอ้ย เอ็งไปเล่นอะไรทั้งคืนเอ็งไปเล่นอะไรทั้งคืนเอาดีๆ
เล่นอะไรเล่นเกมเนาะ
เอ็งไปเล่นกับใครทั้งคืน
เสียงอะไรวะ ไม่มีอะดิอยากจะเล่นเหมือนกันแหละมันแต่มันไม่มี
อันน่ะอันนั้นน่ะ
sorry bro
มันกระตุกไหมของเจ๊ก
ไม่ตกไม่กระตุก ไม่รู้ดิผมลบทุกครั้งที่อัปเดตใหญ่
ผมกลับมา
ทุกครั้งที่อัปเดตใหญ่อะผมจะลบเกมลงใหม่ทุกครั้งอะ
ผมก็ตก
อย่างตอนนี้ไม่
ใช่เหรอพี่
ชิบหายเลย
กระตุกนะ
ลบเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่นะ
ใช่ใช่พี่ลบเลย
เนี่ยเวลาขึ้นตะโกบนี่มันตกอ่ะ
นี่ไงปืนใหม่นี่ไง
เป็นบางจังหวะ ไม่มีเอ็ม
เออเนี่ยมันอยู่กับกระสุนเจ็ดจริงเหรอวะ
ก็ใช่ไงมันอยู่กับกระสุนห้า
เออมันอยู่กับกระสุนห้า
แต่ปืนมันใช้กระสุนเจ็ด
โคตรมึนเลย
เพื่อ
อยู่ในร้านค้ามีนะถ้าจะเอา
บอกว่าพักผ่อนมันก็ได้นะ พักผ่อนมันก็ได้นะพวกไอ้ GM เลยหมดละ
อยู่ในร้านค้ามีนะถ้าจะเอาอ่ะ
ใครจะเล่น KVZ มาอ่ะเอาอะไร
ไม่เอา
โอ้โหเมื่อคืนเจอที่เวียดนามพี่โอ้โห
ว่า QB
มันใช้ Q เนี่ย QB อะไรวะ QBZ นั่นแหละ
Z
มีคุณสามเจ็บมาปะ
QBU QBZ อ่ะ
มันลั่นเร็ว ไม่ค่อยดีดด้วย
มันวัดกับ M4 ผมว่าผมวัดกับมันไม่ได้เลยโอ้ แล้วเมื่อคืนคือสุ่มไปนี่แบบ เจอแต่ตี้พวกนี้นะตี้แม่งเวียดนามอย่างเดียวอะ แล้วก็คิวขึ้นแล้วก็อันนี้เนี่ย kill feed ขึ้น kill feed ขึ้นโอ้โห มาทั้งตี้อะ
บ้าน บ้านบ้านชุบมีคนมาชุบอ่ะ เหยียดแม่ปืนนี่บัตรมันหลดมอเตอร์คอร์เลย เสียงอะไรวะ
มันชัดเจนมากเลย
เฮ้ยมันลง มันโดดลงมาแล้ววะพี่
ไม่มี
Marked a location.
ใช่บ้านชุบ
มันโดดลงมาเนาะ
ใช่ใช่บ้านชุบเลย น่าจะ สองสามตัวมั้ง
ผมเห็นร่มมัน ผมเห็นร่มมันหันมาทางผม ผมคิดว่ามันจะมาหาผมแล้วไง
เช็คออกขวาผมเลย
ไม่วะ
เห็นไหมบัตรใช่ไหมเบอร์นี้ เวียนนะ
น็อก
Help!
เฮ้อ โธ
ตรงไหนเยอะ
่
Watch out!
นี่พี่ ตุยหลังผมมาแล้วนี่ โอ้โหเพียบเลย โอ้สามตัวสี่ตัวเลย
Watch out!
ข้างรถเลยข้างรถเลย
ไม่หรอกเว้ย ไม่มีปืนวะ จัดการพิฆาต
เล่นเลย เล่นเลยครับผมเล่นเลย
นี่ผมมีตัววะ
อุ้ยโอ้โหกำลังปั๊มน้ำอยู่
เอาตรงไหนก่อนดีวะ ตายแล้ววะ
เสียงใครอะทำไมมันล้นขนาดนี้ เสียงไมค์ใคร
Help! Thank you.
อ๋อ ในบ้าน
Awesome.
ไปเอาปืนกันมา เดี๋ยวผมดูหลังก่อน
ไอ้เหี้ยนี่ก็มีสกายวะ ระยะไกลไม่ไหวเลยวะ มีรถไหมไปชุบปราสาทดีกว่า
รถไปดูตรงสามแยกอะ
ตรงนี้มีรถนะ ไม่กล้าไป เอาได้เอาได้ มันโล่งจังวะ
ไม่ตัวละครมันวิ่งแปลกๆวะ
หูฟังก็ช็อตไป เฮ้ย เจ๊กข้างหน้ามา
เออเนี่ย แป๊บนึงนะ
Marked a location.
ผมปั๊มน้ำแป๊บนึง บนเนินเหรอ
เออใช่
ไม่เห็นอะ เนี่ยบอดยิงมันอยู่เนี่ย
เฮ้ย เสียงรถป่ะ
Help!
ขวามาขวามา
Watch out!
ลากตัวนี้ก่อนลากตัว นี้ก่อน
Watch out!
ลากมันลากมัน
Watch out!
ตรงหินเนี่ย
เนี่ย
นี่หลังหิน นี้
Watch out!
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันจะโดดไงตัวโดดไง
หูฟังก็ช็อตชิบหาย
Thank you.
ไปจุบเพื่อนแป๊บ
มันมีรถขี่ไปนะเมื่อกี้
ทันหรือเปล่าวะ ทันอยู่ มันโดดเข้าวงไงนะ หูฟังผมช็อตชิบหายเลยได้ยินข้างเดียว ทำไงวะ
เรามีรถตรงนี้เรามีรถเดี๋ยวเราเอารถไปนี่รถอยู่นี่
Marked a vehicle. I'm recalling a teammate. Thanks.
หน้านี้จะไม่ไหวแล้ววะรีบวิ่งก่อน ได้อยู่ รับด้วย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  เดี๋ยวชุดนะ ไป
Marked a location.
บ้านผมพี่บ้านผม บ้านผมพี่
Watch out! Help!
โอ้ยเหี้ยกระโดดลงรถเฉย
ถอยมาถอยมาถอยมา
ไม่น่าไม่น่าเลย
จะลงก็ไม่บอก
ปั๊มยาทันไหม น่าจะทันอยู่
Thank you.
ทัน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  ไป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 
บ้านน้ำอะ
เสียงไม้ไข่จุ๊บเจี๊ยบจุ๊บเจี๊ยบจุ๊บเจี๊ยบ
ไม่ผมหรือเปล่ามันดังยังไงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ดัง ดังมาดังเหมือนคนถูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมได้ยินอยู่
ไม่อะไรเรือพอพี่ขับรถแม่งชนบ้านสามไอ้ข้างทางดีมั้ย ยังไม่มีอะไรเลยวะ
มีปืนไหมอะกระสุนที่ผมมีนะ นี่เอาตังค์ที่ผมเนี่ยไปซื้อในเพนก็ได้ หรือเปล่าวะ
บ้านนี้มีบ้านนี้มี
Marked a location.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรได้ได้ได้
ยูพี่มี AK นะมา AK ได้นะ
ไม่สกาได้พี่ได้สกาละ พอได้เล่นอยู่
พี่ว่าไม่เองแน่ๆเลยยู
นี่เอากระสุนที่ผมเลยเพื่อน
อะไรนะพี่
I got supplies.
เสียงอ่ะ ไม่เองแน่ๆเลยจุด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  บ้านสามแยกมีนะบ้านสามแยกมีนะ
นั่นวง มันกระแปะ
บ้านเนี้ยมีบ้านสามแยกมี
มันยิงใครวะ มันยิงขวาวะ
ห้องน้ำห้องน้ำข้างหน้า
Watch out!
บนต้นไม้เนี่ย
น่าอยู่บ้านชุบมีอ่ะ
Watch out!
ต้นไม้นี่
น่าจะอยู่บ้านชุบมีอ่ะ
อ๋อใช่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  ต้นไม้เนาะ มันชุบไปแล้วมาต้นไม้ ไอ้เหี้ยมองฟังดูว่า อ๋อหยุดไม่ได้น้องเบา
เหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัว
เออ
อยู่บนเนินเนี่ย
ที่สมองตัวนึง
Help!
สวย
Watch out!
ไอ้เหี้ย
Watch out! Marked a location.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตรงไหนอ่ะ
หลังหินนี้ได้ป่ะ
Watch out!
หน้าผม
Watch out!
ตา
แจ๋ว มาถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่ครบไหมเนี่ย
อยู่ครบ
สวย ไหนตั้งยังไงตั้งใครตั้งอ่ะ
นี่
Victory belongs to us.
เอา background ไปข้างหลังกันสวย
เออ very good
สวย
มาเพื่อพวกเก็บเผาไว้พวกเก็บเผา
เดทไอ เช็คตรงอยู่ตรงเข็มอยู่ตรงกลางอ่ะที่หมวกที่ตรง
อ่ะ
อ่า
มาแซนด์วิชแซนด์วิช
very good
เริ่มต้นได้ดี
มันบวกให้10แต้มเนี่ย บวกก็ไม่ขึ้นก้อนนะหรือบวกเสมอนะ
เอา ยังไม่ได้แชร์เลย
โอ้ยเหมือนเซ